รวม สิบสี่ คนที่เดินทางกลับจากเม็กซิโกปรากฏว่าไม่ติดเชื้อค่ะ แพทย์อนุญาตให้คณะครูและนักเรียนทุน เอ เอฟ เอส ที่เดินทางกลับจากประเทศเม็กซิโกทั้ง สิบสี่ คน ซึ่งเฝ้าระวังอาการอยู่ในห้องแยกของสถาบันบำราศนราดูรเดินทางกลับบ้านได้แล้วหลังผลตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่พบว่าติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า แต่ต้องดูแลตัวเองต่อเนื่องอีก เจ็ด วัน ประเทศไทยยังมีผู้ป่วยที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง สาม คน เป็นหญิงชาวเยอรมันที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ และมีไข้สูง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ขณะนี้พักดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี ส่วนอีกสองคนเป็นคนไทยที่มีประวัติเดินทางผ่านพื้นที่ระบาดของโรค ขณะนี้เฝ้าระวังอาการที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดนครสวรรค์ ด้านกระทรวงสาธารณสุขเตรียมส่งยาต้านไวรัสโอเซลทามิเวียให้กับสถานพยาบาลทั่วประเทศ รวมทั้งสถานทูตไทยประจำประเทศที่มีการระบาดของโรค
ก็ก่อนจะให้สถานทูตนะครับ ก็สถานทูตที่รับไปก็ต้องมี ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยานะครับ ว่ายาดังกล่าวไม่ใช่เป็นยาป้องกันนะครับ เป็นยารักษาโรคนะครับ แล้วก็จะให้ตามความจำเป็นตามยอดตัวเลขความจำเป็นที่เขาคาดการณ์ให้นะ
ขณะที่ด่านพรมแดนหลายแห่งอาทิด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดหนองคาย ด่านพรมแดนไทยพม่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ด่านบ้านริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิหรือเทอร์โมสแกนและประหลอดตรวจร่างกายคนไทยและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด รวมทั้งที่ด่านพรมแดนไทยปะดังเบซาประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากนายแพทย์หม่อมหลวงสมชายจักรพันธ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเดินทางตรวจสอบมาตรการควบคุมโรคพร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะไม่มีผู้ติดเชื้อเดินทางเข้าประเทศด้านนี้เนื่องจากทางการมาเลเซียมีมาตรการตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากยุโรปและอเมริกาอย่างเข้มงวดเช่นกัน
พรุ่งนี้สถานการณ์ในประเทศเม็กซิโกจะเริ่มกลับสู่ภาวะปกติค่ะ ทั้งโรงเรียนร้านค้าและสถานที่ราชการซึ่งหยุดติดต่อกันมา ห้า วัน จะเปิดทำการขึ้นอีกครั้งขณะที่เกาหลีใต้ พบผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า เป็นรายที่สอง กระทรวงสาธารณสุขของเกาหลีใต้ยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อรายที่สองโดยเปิดเผยว่าเป็นแม่ชีในศาสนาคริสต์นิกายแคทอลิก ซึ่งอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกับผู้ติดเชื้อรายแรกที่เป็นแม่ชีเหมือนกัน ส่วนวันพรุ่งนี้โรงเรียนและร้านค้าต่างๆรวมถึงสถานที่ราชการในเม็กซิโกจะเปิดทำการตามปกติหลังจากหยุดทำการ ห้า วันติดต่อกัน โดยโรงเรียนทุกแห่งมีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อครั้งใหญ่เพื่อป้องกันการระบาด ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในเม็กซิโกเพิ่มเป็น ยี่สิบหก คน และมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน วันนี้เครื่องบินเช่าเหมาลำของรัฐบาลจีนเดินทางถึงกรุงเม็กซิโกแล้วและจะบินต่อไปยังเมืองติฮัวนาเพื่อรับชาวจีนกว่า สองร้อย คนที่ตกค้างอยู่ในเม็กซิโกและไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้เนื่องจากรัฐบาลจีนมีคำสั่งห้ามเที่ยวบินจากเม็กซิโกเข้าประเทศเพื่อป้องกันการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ขณะที่รัฐบาลเม็กซิโกก็ส่งเครื่องบินมารับพลเมืองของตัวเองกลับเช่นกันโดยขณะนี้ชาวเม็กซิกันในประเทศจีนเดินทางไปพักที่สถานทูตในกรุงปักกิ่งเพื่อรอเครื่องบินเช่าเหมาลำของรัฐบาลที่จะแวะรับชาวเม็กซิกันในเมืองใหญ่ๆของจีนอย่างนครเซี่ยงไฮ้กรุงปักกิ่งมณฑลกวางตุ้งและฮ่องกง ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ทั่วโลกขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนและเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน
ประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นประเด็นที่คณะกรรมการสมานฉันท์จะต้องหยิบยกเข้ามาหารือในการประชุมครบคณะในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งคณะกรรมการสมานฉันท์บางคนก็มองว่าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น เรื่องของข้อกำหนดยุบพรรคการเมืองในมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ควรจะต้องมีการปรับแก้ค่ะ แต่ว่าขณะเดียวกันมีความเห็นจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะมองว่าไม่น่าจะมีความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดมีความเห็นต่างขึ้นในสังคมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ควรจะต้องทำประชาพิจารณ์ติดตามในรายงานค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเชื่อว่าการปฏิรูปการเมืองที่กำลังจะมีขึ้นซึ่งอาจนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาลและเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่พรรคการเมืองจะมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันโดยเฉพาะในเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยและมองว่าการทำประชาพิจารณ์เพื่อหาข้อยุติเป็นเรื่องที่จำเป็น
การนิรโทษกรรม นะฮะ บางบางพรรคก็บอกว่าเห็นด้วยบางพรรคก็บอกไม่เห็นด้วย อันนี้ก็ ก็จะต้องมีการ คุยกันนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็คิดว่าจะจะต้องเป็นประชาพิจารณ์ ก่อนที่จะนำเรื่องเข้าสภา
ส่วนข้อสังเกตที่เห็นว่ามีความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองนายชวรัตน์กล่าวว่านักการเมืองเป็นองค์ประกอบของการเมืองจึงบอกไม่ได้ว่าจะทำเพื่อใครและไม่คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นระเบิดเวลาที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ ด้านนายเทพไทยเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตกรณีให้มีการแก้ไขมาตรา สองร้อยสามสิบเจ็ด ว่าสสของพรรคหลายคนเห็นตรงกันว่าหากกรรมการบริหารพรรคเกี่ยวข้องกับการทุจริตเลือกตั้งให้มีการพิจารณาลงโทษตัดสิทธิทางการเมืองต่อกรรมการบริหารพรรคแต่ไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคเพราะพรรคการเมืองเป็นสมบัติของประชาชน ขณะที่นายประเสริฐชิดพงศ์สวเลือกตั้งจากจังหวัดสงขลาและกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป
อีกสักครู่ชมการถ่ายทอดสดจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะคะส่วนข่าวค่ำทีวีไทยคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันฉัตรมงคลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่
สวัสดีครับ
ปีที่หกสิบแห่งการบรมราชาภิเษก
On behalf of the T V two of Thailand, I'm Chanrat Bunda.
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม
I would like to welcome you to the live broadcast of the celebration
และ สองพันห้าร้อย เป็น ปฏิคุณ
of His Majesty
เป็นผู้บรรยายนะคะ
fifty-nine going to
สำหรับ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่
sixtieth
หกสิบแห่งการบรมราชาภิเษ
coronation.
กพุทธศักราช
You can listen to the English narration
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนั้นนะคะ ก็มีความเป็นมาสืบเนื่องมาจากวันฉัตรมงคล
by the T V, the Thai Global Network, or the local network provided by the service.
นั้น เป็นวันที่ระลึก พระราชพิธี บรมราชาภิเษ ก เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
And together with um, in the Thai language,
แห่งราชอาณาจักร ไทยโดยสมบูรณ์ กล่าวคือพระบาท
we uh, be the narrated by
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จขึ้นเป็นเหนือ
His T V Officer and Mister Chinawat Khunpong.
พระสมบัติ ต่อพระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
And if you
และใน เวลานั้น
on the day fifth,
ดำรงพระอิสริยยศ
Thai people
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
is about to celebrate
และณเวลานั้นยังไม่ได้กล่าวราชพิธีราชาภิเษก
His Majesty Bhumibol Adulyadej
ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า
Coronation Day.
ขออภัยค่ะต่อ มาเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
And this is the
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
auspicious
รัฐบาลในขณะ
occasion
นั้นจึงได้น้อมเกล้า
that His Majesty has been um, crowned
น้อมกระหม่อม จัดงานราชพิธีบรมราชาภิเษกถวาย
the fifty-ninth year
และปวงพสกนิกร ชาวไทยจึงได้ถือเอาวันที่ห้าพฤษภาคมของทุกปีเป็นวัน
going to sixtieth anniversary. So, and he's also the longest reigning monarch
ฉัตรมงคลของ ค่ะ
ซึ่งใน ปีพุทธศักราช
in Thai history and in the world.
สอง พันห้าร้อยห้าสิบ สอง วันที่ห้า พฤษภาคม
If you follow the event
นี้นะครับ วันฉัตรมงคลก็ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งนะ
in Thailand, you may be a bit
ครับ เป็นมหามงคลสมัยครับคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
confused about um, His Majesty accession to the third anniversary two years ago in two thousand six.
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง กำหนดให้จัด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่
Um, we would like to explain a bit
หกสิบแห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช
about the event of the His Majesty
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
accession to the throne and His Majesty's King Bhumibol Adulyadej's coronation.
สาม ณ ลาน พระราชวังดุสิต และถนนราชดำเนินครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังกล่าวนะครับก็คือเพื่อให้ปวง
After His Majesty brother sudden death,
ประสบนิกรทุกหมู่ เหล่า
King Ananda Mahidol in Bangkok on the ninth of June
ได้ แสดงออกซึ่งความ จงรักภักดี และปลูกฝังความรู้สึกสามัคคีของคนในชาติ
nineteen forty-six,
เพื่อเสริมสร้าง
His Majesty King Bhumibol Adulyadej
จิตสำนึกและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อเสริมสร้างความสงบสันติและสามัคคีให้บังเกิดในสังคมโดยรวมของประเทศครับ
has become king and succeeded after his brother. But at that His Majesty decided to go back to Switzerland for another period of study.
ค่ะและสำหรับงานสโมสรสันนิบาตนั้น นะคะถือเป็นงานรัฐพิธีค่ะ ซึ่ง หมายความถึง
His Majesty came back to Thailand on the twenty-fourth of March
การมารวมกันของคณะบุคคลต่างๆ หลายชาติหลายภาษานะคะ
in nineteen fifty,
ที่มีวัตถุประสงค์เดียวกัน คือ การร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
and then on the fifth of May in nineteen fifty, the coronation ceremony took place
งานสโมสรสันนิบาตนั้นเป็นรัฐพิธีสำคัญนะ คะ
with all the traditional formality.
รัฐบาลจึงกำหนดให้ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานฝ่ายไทยที่เป็นข้าราชการ
After placing the great crown of victory, which had been worn by all former kings of the Chakri line upon himself,
แต่งกายด้วย เครื่องแบบเต็มยศ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ สูงสุดที่ได้รับ และผู้ที่ไม่เป็นข้าราชการก็จะ
His Majesty seated on the noble throne
แต่งกายด้วยชุดราตรีสโมสร แบ ล็คไทหรือ
beneath a nine-tier great white umbrella of state.
ว่าเครื่องแบบขอเฝ้า ส่วนสุภาพสตรีจะแต่งชุดไทยนะคะ ก็ต้องตั้งแต่ไทยอมรินทร์ขึ้นไปค่ะ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะสำหรับฝ่ายต่างประเทศจะแต่งชุดราตรีสโมสร ชุดประจำชาติหรือว่าแบล็คไทนะคะ ผู้มียศทางทหารก็มักจะใส่เครื่องแบบเต็มยศ สุภาพสตรีจะแต่งชุดราตรียาวหรือว่าชุดประจำชาติค่ะ สำหรับงานสโมสรสันนิบาตเนื่องในวันฉัตรมงคล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ แห่งการบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลที่ท่านผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดอยู่นี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ได้มีการเรียนเชิญคณะทูตานุทูต คณะรัฐมนตรีและคู่สมรส นายทหารระดับสูงและตำรวจนะคะ ผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติและคู่สมรส รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงขององค์กรอิสระและก็ภาคเอกชนค่ะ มาร่วมงานในครั้งนี้กันด้วยนะคะ
สำหรับงานวันฉัตรมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าสู่ปีที่ หกสิบ แห่งการบรมราชา